<laughs> เขาก็อยู่กันเมาะๆแม่ๆแล้วจะขึ้นไปทำไมนะฮะ ฮะ เอ้ย กำลังเข้ามาเก็บในสวน จ๊ะเอ๋ แสบนะ ฮะ แม่ก็นึกว่าไอ้ตัวขาว เจ้าทิดโอ้ยหนามกุหลาบ โอ้ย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  ห่วย <laughs> หนามกุหลาบจ้าโอ้ย จะออกจังใดบัดทีนี้ อืม แล้วขึ้นไปทำไมอะฮะลงมา หาเรื่องปีนอ๋อเข้าตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหมันก็หลายตัวด้วยล่ะค่ะ นี่ก็ข้างบน โอ้โห โอ้โห แม่จะประคุณทูนหัว แม่นึกว่าแพะ อืม <laughs> โอ้ตายแล้ว ยังไงลูกฮะ มีสูงกว่านี้อีกไหม ฮะแสบ แสบ แสบจริงๆ พ่อแกคงคิดว่าแกเป็นเด็กดีละสิ ฮะ ลูกฉันน่ารักเถอะ สูงกว่าชาวบ้านเขาเลยนู่นน่ะ เอาลงไปลูกลงไปดีๆ เนี่ยจะทำรั้วใหม่ มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ดันกิ่งมาจน มองไม่เห็นไก่ละ จริงๆมุมนี้มันจะเห็นไก่ได้ตั้งแต่ข้างนอกเลยเนี่ย นี่บังหมดมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แสบจริงๆลงไหม หนูจะลงป่ะ ไม่ลง แม่อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งนะ สิไปใส่กระไป <laughs> ไหนตัวแสบนู่นน่ะจริงๆอ่ะไอตัวสีขาวตัวนู้นมันต้องเป็นตัวแสบ <laughs> หงอนแดงๆนู่น นู่นนะนู่นนะ ที่ไหนได้โอ้ยโดนชิงตำแหน่งไปหมดละเนาะ เนาะคุณนาย ลงมาลงมาลงมา ลงมาลูก เนี่ย สังเกตเห็นไหมหน้าแข้งมัน จริงๆมันก็สุขภาพดีแหละ แต่ว่าเมื่อกี้เหลือบไปเห็นหน้าแข้งมันเริ่ม เริ่มเป็น สะเก็ดละ ก็แสดงว่าเริ่มอายุเยอะละ ลงมาลูกลงมา รู้แล้วบินมาจากไหนกัน เข้าสวนพรึบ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  ก็นี่ไง ระดับมันสูงกว่าเห็นไหมนี่ เดี๋ยว ถอยไปจะเจอหนามกุหลาบอีก นี่พรึบมาก็ได้เลย วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาว อุ๊ย เนาะ เดี๋ยวจะทำในสวน เก็บขยะทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ <laughs> ใบเชอรี่เราก็ยังคงอยู่นะจ๊ะ ยูพี นี่เกือบละ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบร่วงแล้ว วันนี้ลมแรงน่าจะไม่เหลือ หลายวันอยู่นะ ห้าหกวันอะ มันก็จะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ หน้า หน้าเนี้ย เดี๋ยวจะรื้อออกให้หมดเลย มันก็สนามเด็กเล่น หน้าร้อนจะสวย ว่าไงลูก แสบทั้งนั้นนี่ ไอ้สีขาวนี่มันจะแสบ แต่ตอนนี้โดนแย่งตำแหน่งไปหมดแล้ว หืม มาดาม นี่แหละมาดามกุ๊กไก่ <laughs> เรียกนางแต่มาดามมาดาม เนาะ สวยนะจ๊ะ หุ่นดี perfect เจ็บขาไหมนั่น มีตัวหนึ่งเหมือนมันเจ็บขา เอา ผิดตัวนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยไม่ใช่ผิดตัว นี่ตอนนี้มาดาม <laughs> งง เฮ้ย อุ้ยทำไมหงอนมันขึ้นเร็วจังตัวนั้นอะ ไก่เพิ่งไม่กี่ สัปดาห์เอง เอ้ย นี่ไง มันเหมือนกันเลยเนี่ย พันธุ์เดียวกันแหละ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าหงอนมันจะขึ้นเร็วขนาดนี้ เนาะ ก๊อกก๊อก แซ่บบ่ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวแม่มาเล่นด้วย อากาศดีๆอย่างนี้ออกมาได้ เนาะ อากาศดีๆอย่างนี้ออกมาเล่นด้วยได้ มาดามกุ๊กไก่ ไหนใครจะเป็นมาดาม เป็นทุกตัวเลยบางตัวก็แสบแสบ แสบมาก มันก็เหมือนเด็กน้อยอะเนาะ ปีนเข้าไป ขึ้นดูคิดดูนะไอเนี่ย ขึ้นจนมา เอ้า แบตจะหมด ขึ้นจนมันพังอะนะ เหยียบทุกวันแล้วทุกตัวก็น้ำหนักประมาณอย่างน้อยๆก็โลกว่าเนาะ โลครึ่งโลสองโลสี่สองโลกว่า มันก็ เยอะมันก็หนักมันก็ ไงจ๊ะมานี่ไอ้แสบ ไอ้แสบตัวต่อไป ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่ามันไข่สีฟ้าหรือเปล่า เพราะว่า ปกติไข่สีฟ้าเนี่ยหางมันจะสั้นๆ เนี่ยมันจะมีเหมือนกันสองตัวคล้ายๆกันสองตัวตัวหนึ่งมันจะเป็นอิตาเลียนไปนู่นละอิตาเลียนไปนู่นละนู่นละนู่นละ คือส่วนหน้าหนาวไม่ต้องดูนะคะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะคะเขียวพลึบอย่างนี้เลย มันจะเป็นตะไคร่ แล้วก็ ชื้นๆแฉะๆก็เดือนสิบบ้านเราเนาะ บรรยากาศเดือนสิบบ้านเรา ก๊อก จะทำให้น่ารักน่ารักสวยๆจริงๆอ่ะหน้าร้อนหน้าร้อนหน้าร้อน มันจะอากาศมันจะสวนมันจะสวยกว่านี้ มันก็จะมีสีสันหน่อยอ้าเห็นไหมตอนนี้ก็ ผลัดขนจ้า เห็นไหมเนี่ยหางไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนางก็จะมีหาง จะเอ๋อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย